สเปรย์สมุนไพรปรับอากาศ ด้วยการผสมผสานศาสตร์แห่งสุคนธบำบัดจากตำรับพิกัดเบญจเกสรครับ เราคิดว่า Product เราเนี่ยมันสามารถที่จะทำเป็นผลิตภัณฑ์ได้เนี่ยครับ สิ่งที่เรามุ่งอย่างเดียวเลยคือ โครงการ เอ็น อี ซี ดี พร้อมของศูนย์ส่งเสริมอุตสาหกรรมภาคที่ สาม กรมส่งเสริมอุตสาหกรรม สวัสดีครับ ฐปกรพัฒน์ ยุวนิชครับ เป็น Founder Director แล้วก็ Creator ครับ จากแบรนด์ YUVANICH by THIANG THAM O-SOD ครับ เป็นแบรนด์ผลิตภัณฑ์สินค้าจากจังหวัดพิจิตรนะครับที่คิดค้นแล้วก็พัฒนาผลิตภัณฑ์สเปรย์สมุนไพรปรับอากาศครับด้วยการผสมผสานศาสตร์แห่งสุคนธบำบัดครับแล้วก็การประยุกต์ภูมิปัญญาของศาสตร์การแพทย์แผนไทยตามตำรับแล้วเนี่ยเขามีสรรพคุณในการช่วยในการผ่อนคลายครับเสริมประสิทธิภาพให้กับการนอนหลับ โดยที่เราจะเล่าเรื่องนะครับผ่านดอกไม้ประจำจังหวัดอันได้แก่ต้นบุญนาคครับแล้วก็ดอกบัวหลวงซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของต้นไม้แล้วก็ดอกไม้ประจำจังหวัดพิจิตรครับดอกสารพีประจำจังหวัดพะเยาครับดอกพิกุลจังหวัดกำแพงเพชรครับกรุงเทพมหานครแทนที่ด้วยดอกมะลิครับ โอ้ ยากมากๆครับ เพราะทั้งในเรื่องของงบประมาณหรือเงินทุนนะครับ แล้วก็ศูนย์ในเรื่องขององค์ความรู้ทุกอย่างถูกสร้างขึ้นมาใหม่ทั้งหมด จนวันหนึ่งเนี่ยเราคิดว่า Product เราเนี่ยมันสามารถที่จะทำเป็นผลิตภัณฑ์เพื่อส่งมอบความปรารถนาดีของเราไปกระจายให้กับคนอื่นๆได้เนี่ยครับ สิ่งที่เรามุ่งอย่างเดียวเลยคือศูนย์ส่งเสริมอุตสาหกรรมภาคที่สามครับ โครงการ เอ็น อี ซี ดี พร้อมนะครับของศูนย์ส่งเสริมอุตสาหกรรมภาคที่ สาม กรมส่งเสริมอุตสาหกรรมครับช่วยยกระดับผู้ประกอบการเบื้องต้นเหมือนเหมือนเหมือนแบรนด์ YUVANICH เนี่ยแหละครับเขาช่วยในเรื่องของการที่ทำให้เราพัฒนาทักษะแล้วก็กระบวนการที่จะคิดให้เป็นระบบมากขึ้น แล้วก็ลีนความคิดของเราเนี่ยครับให้มีศักยภาพมากขึ้น แล้วก็ทำให้เรารู้ว่าเราจะสามารถดึงเอาคุณค่าได้ยังไงครับช่วยให้เราสามารถเข้าใจตลาดเข้าใจการทำ บี เอ็ม ซี หรือแผนการตลาดซึ่งอันนี้เราบอกเลยว่าตั้งแต่แรกเราไม่เคยรู้ว่า บี เอ็ม ซี คืออะไรแล้ว บี เอ็ม ซี มีประโยชน์ยังไง โครงการนี้ เอ็น อี ซี ดี พร้อมนี่แหละครับคือโครงการที่ทำให้เรารู้จักความสำคัญของ บี เอ็ม ซี ครับ ส่วนที่ดึงมาใช้จริงๆเลยครับก็คือส่วนของ value ครับแล้วก็ส่วนของ partner key resource นะครับแล้วก็ revenue ทั้งหมดเลยคือช่วยเราได้เยอะมากและเยอะจริงๆเราสามารถดึงเอาช่องทางกลุ่มลูกค้าเราเนี่ยไปสร้างหรือว่าไปช่วยในการหาช่องทางการตลาดอื่นๆเพิ่มได้ด้วยครับอยากเชิญชวนทุกคนนะครับให้มาร่วม อบรมกับโครงการ เอ็น อี ซี ดี พร้อมนะครับจากศูนย์ส่งเสริมอุตสาหกรรมไม่จำเป็นต้องภาคสามก็ได้ครับกรมส่งเสริมอุตสาหกรรมเนี่ยมีศูนย์ส่งเสริมอุตสาหกรรมอยู่ถึง สิบเอ็ด ภาคกระจายตามทุกพื้นที่ของทั่วประเทศไทยครับอยากให้คุณได้เข้ามาครับแล้วคุณจะรู้ว่าคุณไม่ได้เดินคนเดียวบนเส้นทางนี้แน่นอนครับช่องทางการติดต่อนะครับ Facebook Fanpage นะครับในโซเชียลมีเดียเกือบทุกอย่างเลยครับ YUVANICH by THIANG THAM O-SOD หรือว่าเบอร์โทรติดต่อนะครับ ศูนย์ หก ห้า สี่ หก สี่ เก้า หก หก หนึ่ง ครับ